สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับ ประโยชน์ของ มะเขือพวงนะครับ ก็มะเขือพวงเนี่ยนะครับ ก็เป็นพืชที่ ช่วย เสริมสุขภาพนะครับ ก็มีสรรพคุณ ตามตำราแพทย์แผนไทยก็คือ ก็จะช่วยให้เจริญอาหารนะครับ แล้วก็ ย่อยอาหาร และช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่าย บำรุงธาตุนะครับ หรือว่าอาจจะช่วยเราในเรื่องของ การขับเสมหะ แก้ไอ แล้วก็ช่วย เรื่องระบบไหลเวียนเลือด ได้ดีนะครับ หรือบางทีอาจจะมีการฟกช้ำอย่างนี้ก็ สามารถแก้ฟกช้ำหรือว่าไอเป็นเลือดนะครับ หรือว่าเป็นฝีเป็นหนองพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ทุเลาขึ้นนะครับ ก็ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ได้แสดงคุณสมบัติที่เด่นชัดเลยทีเดียวว่า มะเขือพวง นะครับ เป็นพืชที่มีการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ของลำไส้นะครับ ก็เพื่อที่จะตอบสนอง ต่อสารพิษ นะครับ ที่เข้ามาอย่างระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันได้ดีทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ มีฤทธิ์ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยป้องกันความเสื่อม และแก่ก่อนวัยหลายท่านนะครับก็คิดว่าเป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านใดที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เพราะว่ามะเขือพวงเนี่ยอาจจะมีรสขมนะครับ ทานยากสักนิดหนึ่งแต่พอเราทานเข้าไปจริงๆมันก็กรุบๆนะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวผมเองนี่ ก็ชอบเหมือนกันนะครับ เวลา มีน้ำพริกนะครับ ก็ต้องมีมะเขือพวง ไว้เป็นผักนะครับ ก็จะมีฤทธิ์ ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาล ในเลือดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะครับ ที่เป็นโรคเบาหวาน นะครับ อีกทั้งยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอีกหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นสาร โซลาโซดีน นะครับ ในมะเขือพวงนี้ก็จะช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้นะครับ แล้วก็ สารสกัดจากมะเขือพวง ก็จะมีผลยับยั้ง ของโรคหอบหืดนะครับ พวกสาร โทโบไซต์นะครับ AH นะครับ ก็จะมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัส เริม ชนิดที่1นะครับ และ ยับยั้งไวรัสได้มากกว่า อะไซโคเวียถึง3เท่าทีเดียวนะครับ ครับพวกสารโทโวนินบีนี่ก็จะเป็น โพนินชนิดหนึ่งนะครับก็เชื่อว่ามีฤทธิ์ในการขับเสมหะนะครับ พวกสารเพคตินเนี่ยก็จะช่วย ควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยโรคเบาหวาน โดยสารนี้จะมีหน้าที่ช่วยเคลือบผิวในลำไส้นะครับ ก็ทำให้อาหารเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ได้ช้าลงนะครับ จึงจะช่วย ซึ่งเป็นสาเหตุนะครับ ครับก็จะช่วยในการดูดซึมแป้งนะครับและน้ำตาลที่ย่อยแล้วได้ช้าลง ก็จะทำให้ระดับน้ำตาล ในเลือดคงที่นะครับแล้วก็จะมีคุณสมบัติ ช่วยดูดซับไขมันส่วนเกิน และอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นที่น่าสนใจสำหรับท่านที่มี โรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่าท่านที่จะควบคุมน้ำหนักนะครับ ครับสำหรับสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ในมะเขือพวงนี่ครับ ก็จะช่วยป้องกันความเสื่อมและ ช่วยชะลอความแก่ นะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเรามาดูสรรพคุณกันบ้างนะครับ ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากส่วนใดทำอะไรได้มั่งนะครับ ก็คืออย่าง เช่นของ ต้นใบและผลของ มะเขือพวงเนี่ยนะครับก็จะเป็นยาเย็นรสจืดนะครับทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดี นะครับแก้ปวดฟกช้ำ นะครับ เวลาเราตรากตรำทำงานหนักเนี่ย ก็จะมีกล้ามเนื้อบริเวณเอวฟกช้ำ ไอเป็นเลือดนะครับ พวกปวดกระเพาะ มีฝีบวมมีหนอง ก็จะลดอาการบวมการอักเสบ และที่สำคัญก็จะช่วยขับเสมหะนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ของ ลำต้น ใบและผลของมะเขือพวงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นมะเขือพวงนะครับ ก็จะใช้นำมาสกัด สามารถแก้พิษแมลงกัดต่อยได้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับ ใบสดนั้นนะครับเราก็นำ ไปคั้นได้นะครับใบสดใช้ ลดไข้ นะครับ ใช้ใบห้ามเลือดนะครับ และอย่างเป็นยาระงับประสาท เวลาฝีหนองแตกนะครับแล้วก็พอกให้ฝีหนองแตกเร็วขึ้นเพราะว่าถ้าแตกเร็วขึ้นก็จะทำให้หายไวขึ้นนะครับ ก็ลดการปวด ทำให้ ฝียุบนะครับ แก้การชัก พวกไอหืดอะไรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดข้อ โรคผิวหนังเรื่องการขับปัสสาวะ บางทีอาจจะ เวลาเราปัสสาวะ ขัดพวกนี้นะครับ แล้วก็ช่วยในการขับเหงื่อ และแก้ซิฟิลิสได้นะครับ สำหรับผลของมะเขือพวงเนี่ยก็จะมีรสขื่นเฝื่อนนิดนึงนะครับอมเปรี้ยวเล็กน้อย ครับ เราก็นำผลต้มครับ น้ำแล้วก็กรองน้ำดื่มนะครับก็จะมีสรรพคุณในการ ขับเสมหะนะครับ ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหาร รักษาอาการ เรื่องของเบาหวานนะครับ บางทีก็ดื่มแก้ไอบำรุงเลือดพวกนี้นะครับ ทำให้ภูมิคุ้มกันเรานี่แข็งแรง นะครับ อย่างผลแห้งนี่ก็มีประโยชน์เช่นกันนะครับท่านผู้ชมอย่างผลแห้งนี่ก็จะ ย่างกิน นะครับ เพื่อบำรุงสายตาและรักษา การติดเชื้อพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับ แล้วก็ มีผลในเรื่องของการบำรุงตับนะครับ ช่วยในการบรรเทาโรคแผลในกระเพาะอาหาร ขับปัสสาวะนะครับ ช่วยย่อยแล้วก็ช่วยในการผ่อนคลาย ให้ง่วงนอน นะครับ อย่างผลอ่อนนี่ก็จะทำให้ร่างกาย เป็นการบำรุงร่างกายนะครับ และผลแห้งนะครับเวลาเราก็จะนำน้ำมันนะครับ บดเป็นผง ก็กินครั้งละ1ช้อนชา ก็จะลดอาการไอและเสมหะได้นะครับ บางท่านนะครับ หรือหลายที่เนี่ยเขาจะ นำมะเขือพวงเนี่ยนำมารักษาโรคความดันโลหิตสูง นะครับ ครับที่น่าทึ่งมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างเมล็ดเนี่ยเราก็ จะนำเมล็ดไปเผาให้เกิดควันนะครับ แล้วก็สูดเอาควัน ลมเข้าไปนะครับ ก็สามารถแก้ปวดฟันได้ อันนี้สุดยอดมากเลยนะครับ ส่วนรากเนี่ยนะครับ เราก็ นำ รากสดนะครับ มาตำ พอกรอยแตกที่เท้านะครับในที่ที่มีรอยแตกที่เท้า หรือโรคตาปลาเนี่ยก็ สามารถ นำมาบรรเทาได้นะครับ หรือว่าบางทีเราก็ นำรากเนี่ยมาแช่ น้ำมะขาม นะครับ แล้วต้มแล้วดื่มเพื่อลดพิษในร่างกาย นะครับ ส่วนมะเขือพวงนะครับ ก็ยังกำจัดพยาธิในระบบทางเดินอาหาร แล้วก็รักษาแผลกระเพาะอาหาร นะครับ หรือบางทีเราก็ ใช้เป็นอาหารเสริมนะครับ เพื่อควบคุมเรื่องของความดันโลหิตนะครับ ข้อควรสำคัญนะครับมะเขือพวงข้อควรระมัดระวังเนี่ยครับมะเขือพวงเนี่ยเขาจะมีสาร โซลานินนะครับ ซึ่งเป็นอัลคาลอยด์นะครับ ผู้ที่เป็นโรคไขข้อนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทาน นะครับ เพราะสารนี้อาจจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของแคลเซียมในร่างกายนะครับ ได้นะครับ ส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยเราก็สามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น ทำเป็นแกงหรือน้ำพริกนะครับ น้ำพริกกะปิอะไรพวกนี้ชอบเลยทีเดียว ทำแกงเขียวหวาน แกงเนื้อ แกงป่าพวกนี้ครับ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกกุ้งสด ปลาร้าทรงเครื่องผัดเผ็ดอะไรพวกนี้นะครับ และอย่าง มะเขือพวงเนี่ยเป็นไม้ที่ทนต่อโรคพืชนะครับ เวลาเราเพาะปลูกก็ไม่ต้องใส่สารพิษ ฆ่าแมลง จึงค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจว่า มะเขือพวงเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษ อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็กินก็อาหารก็เป็นยานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียว นะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็จริงๆแล้วมะเขือพวงนะครับ ก็ ปลูกง่ายนะครับ สามารถมีไว้ทุกบ้านนะครับ ปลูกไว้กินก็ได้ครับ มีสักต้น2ต้นก็พอได้กินอยู่แล้วนะครับ ก็นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ข้อมูลอะไรจะขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ